เอามุม หนูจะอยู่มุมไหนอะ
ไม่รู้มันเต็มไม่ได้เลย เสียง
เอาล่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้ว นี่ก็เล่นใหญ่ตลอด
มันต้องแบบ
เอาล่ะ
happy
อ่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเรื่องอะไร
หมาป่าเป็นหมาตามล่าทิชชู่ของลูกหมูสามตัว
อืม แล้วหนูจะเป็นใครอ่ะ เป็นทุกคนเลยเหรอ
อยาก อยากเป็นหมาป่า
อ้าว แล้วใครจะเป็นลูกหมู
หนูเป็นก็ได้
อืม เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
เริ่ม เริ่ม
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแม่หมูอาศัยอยู่กับลูกหมูเจ็ดตัว
สามตัวไม่ใช่เหรอ อีกแล้ว
แต่ลูกหมูไม่ได้เป็นเด็กตลอดไป อ่ะแม่หมูมาแล้ว เดี๋ยวแม่เป็นแม่หมูแล้วกัน ถึงเวลาที่พวกลูกต้องสร้างบ้านของตัวเองแล้ว แม่หมูพูด เอ๊ะ อะไรนะคะ ฮัทชิว ใช้ทิชชู่ด้วยสิลูก
แม่อะไร
แม่หมูบอก ลูกจะทำให้พวกเราป่วยนะ
ป่วยคืออะไรป่วยอ่ะ
ป่วย แม่หมูใช้เงิน พร้อมกระดาษทิชชู่ อ๋อ ไม่ใช่ แม่อ่านผิด
แม่หมูให้เงิน
นี่คือคนอ่านนะ แต่อ่านผิด
แม่หมูอะไรใช้เงิน
อ่ะโอเค แม่หมูให้เงิน พร้อมกระดาษทิชชู่ ตัวละกล่อง และปล่อยลูกหมูไปตามทางของตัวเอง ลูกหมูตัวแรก พบกับหญิงสาว บรรทุกกองฟางมาเต็มคันรถ เขาจึงซื้อฟางสร้างบ้านด้วยตัวเอง แล้วนอนหลับสบายอยู่ในบ้าน ลูกหมูตัวที่สองพบกับชายชรา บรรทุกไม้มาเต็มคันรถ เธอจึงซื้อไม้สร้างบ้านด้วยตัวเอง แล้วเข้าไปนั่งดูโทรทัศน์ในบ้าน ลูกหมูตัวที่สามพบกับครอบครัวหนึ่ง บรรทุกอิฐมาเต็มคันรถ
ว้าว
เขาจึงซื้ออิฐสร้างบ้านด้วยตัวเอง แล้วเขาไปกินขนมในบ้าน
ว้าว
อุ้ยหมาป่ามาแล้วหนูเป็นใครนะ
มาดูหมาป่าก็หมู
โอเค อืม มีหมาป่าตัวหนึ่งอาศัยอยู่ใกล้ๆ เขามีชื่อว่าเจ้าวายร้าย แต่จริงๆแล้วเขาน่ารักมากเลย เจ้าวายร้ายเป็นหวัดแถมมีน้ำมูกไหลตลอดเวลา ตอนนี้เขาต้องการทิชชู่ใส่น้ำมูก ระหว่างทางที่เจ้าวายร้ายกำลังไปซื้อทิชชู่อยู่นั้น
ว้าว ว้า ว
เขาก็พบบ้านหลังใหม่ที่สร้างจากฟาง เขามองผ่านหน้าต่างเข้าไป เห็นลูกหมูน้อยกับทิชชู่กล่องใหญ่ เจ้าวายร้ายเคาะประตูอย่างสุภาพแล้วพูดว่า
หมูน้อยหมูน้อยขอฉันเข้าไปหน่อยสิ
อืม แม่เป็นหมูเหรอ
หนูก็เป็นหมู
อ๋อ โอเค อ่ะ ลูกแล้วลูกหมูบอกว่าอะไร ไม่มีทาง ลูกหมูร้องเสียงหลง
ไม่มีทางลูกหมูร้องเสียงหลง
ร้อง ลูกหมูร้องเสียงหลงกับแม่พูด เพราะแม่เป็นคนอ่านไง อ่ะหมาป่ามาแล้ว ได้โปรด
ได้โปรด
หมาป่าสูดน้ำมูก ฉันอยากได้
ฉันอยากได้
อะไรคะ ทะ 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 ทิชชู่
ทะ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 ทิชชู
อ้อย เจ้าวายร้ายจามออกเสียงดัง พัดบ้านฟางทั้งหลังพังหมดเลย
What?
อ่ะลูกหมูมาแล้วจ้ะ
อะไรอ่ะ
แย่แล้ว
แย่แล้ว
ลูกหมู อ๋อ หมูน้อยร้องเสียงแหลมพร้อมวิ่งหนีไปบ้านหลังถัดไป เจ้าวายร้ายตามลูกหมูไปยังบ้านไม้ เขาเคาะประตูอย่างสุภาพแล้วพูดว่า หมูน้อย หมูน้อย ขอฉันเข้าไปหน่อยสิ หมาป่า เธอลืม เธอลืมบท เธอลืมเข้าฉากเหรอ
หมูน้อยหมูน้อยขอฉันเข้าไปหน่อยสิ
ไม่มีทางลูกหมูมาแล้วจ้ะลูกหมู
เจ็บ
ลูกหมูทั้งสองร้องเสียงหลง
เจ็บอะไรนะ
ไม่มีทาง
ไม่มีทาง
ให้ฉันเข้าไปเถอะ
ให้ฉันเข้าไปเถอะ
หมาป่าสูดน้ำมูก ฉันอยากได้
ฉันอยากได้
ทะ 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 ทิชชู่
ทะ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 จิชู
เจ้าวายร้ายจามออกมาเลย เจ็บตูดเหรอลูก ไหนดูสิ ก็อย่าง
โอเค
ก็หนูกระโดด อยากกระโดดสิ ก็กระโดดแล้วมันก็กระแทกน่ะ เห็นไหม เมื่อกี้กระแทกตรงไหน แล้วก็จะเจ็บตูด เดี๋ยวพรุ่งนี้ช้ำแน่
หนูเคยโดนตั้งหลายครั้ง
เจ้าวาย เหรอ
ภาษายังเคยโดนเลย
อืม เจ้าวายร้ายจามออกมาแรงมากและมีน้ำมูกออกมาด้วย พัดบ้านไม้หลัง พังทั้งหมดเลย
What?
อี สกปรก หมูน้อยทั้งสองร้องเสียงแหลม พร้อมวิ่งหนี
แหลมไงแหลมอ่ะ
ไปบ้านหลังถัดไป
โอ้
เจ้าวายร้ายตามพวกลูกหมูไปยังบ้านอีก เขาเคาะประตูอย่างสุภาพแล้วพูดว่า
อะไร
หมูน้อย หมูน้อย ขอฉันเข้าไปหน่อยสิ
หมูน้อยหมูน้อยขอฉันเข้าไปหน่อยสิ
ไม่มีทาง ลูกหมูทั้งสามร้องเสียงหลง โธ่อย่าใจร้ายนักเลย
โอ้ยอย่าใจร้ายนักเลย
หมาป่าสูดน้ำมูก
ฮะ
สูดน้ำมูก ฉันอยากได้ทะทะทิชชู่
ฉันอยากได้เถอะเถอะเถอะทิชชู่
เจ้าวายร้ายจามเสียงดังลั่น มีน้ำมูกออกมา และรุนแรงกว่าทุกครั้ง แต่บ้านอิฐไม่เป็นอะไรเลย
What?
ลูกหมูทั้งสามดีใจกันยกใหญ่ พวกเขาร้องเพลงและเต้นรำไปรอบบ้าน พวก พวกเรามีทิชชู่ แต่นายไม่มีอะไรเลย นายน่ะเป็นเจ้าขี้มูก
ลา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 
ตอนนี้เจ้าวายร้ายโกรธมาก เจ้าวายร้ายมาแล้ว ฉันจะลงไปทางปล่องไฟ
ฉันจะลงไปทางบังไฟ
แล้วเอาทิชชู่มาให้ได้
และเอาทิชชู่มาให้ได้
เขาคำราม
เขายังนะ
แต่เมื่อเขาเริ่มปีน
ฮ่า
ขึ้นไปทางท่อระบายน้ำ ลูกหมูทั้งสามก็ตั้งหม้อบนกองไฟรอแล้ว ลูกหมูทั้งสามก็ตั้งหม้อน้ำบนกองไฟรอแล้ว ถ้าเจ้าวายร้ายหน้าเปื้อนน้ำมูก ลงมาตรงนี้ล่ะก็ พวกลูกหมูหัวเราะ <laughs> ก้นของเขาก็จะถูกพวกเราต้ม <laughs> แต่เจ้าวายร้ายนั้นว่องไว
ลอกกระโดดเนี่ย
เมื่อเขาถลายตัวลงมาถึงเตาผิงข้างล่าง เขาก็ตกลงมาในหม้อน้ำที่ยังไม่ทันร้อน
เย้
แต่กำลังอุ่นสบาย น้ำตูมใหญ่กระจายออกจากหม้อจนไฟดับ ได้โปรดอย่ากินพวกเราตอนนี้แม่กลายเป็นหมูแล้ว ได้โปรดอย่ากินพวกเราเลย ลูกหมูทั้งสามร้องเสียงหลง ฉัน อ่ะ มาแล้วมาแล้ว ฉันไม่ได้อยากกินพวกเธอ
ฉันไม่ได้อยากกินพวกเธอ
เจ้าวายร้ายสูดขี้มูก ฉันแค่อยากได้ทะทิชชู่
ฉันแค่อยากได้ ถอดทิชชู่
ก่อนที่เจ้าวายร้ายจะได้ปิดปาก เขาก็จามเสียงดังลั่น น้ำมูกกระเด็นใส่ลูกหมูทั้งสามเต็มๆ
What?
อี ลูกหมูทั้งสามร้อง ฮัดชิว ฮัดช่อย ฮัดชิว ลูกหมูทั้งสามจามเสียงดัง ถ้าลูกหมูทั้งสามให้ทิชชู่เจ้าวายร้ายแต่แรก พวกเขาก็จะไม่ติดหวัด ลูกหมูทั้งสามส่งต่อทิชชู่ให้กัน และไม่ลืมส่งให้เจ้าวายร้ายด้วย
โอ้
เจ้าวายร้ายนั่งลงสั่งน้ำมูกอยู่ในหม้ออุ่นๆ ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมาก จบแล้วค่ะนิทานเรื่องนี้ ตอนนี้เจ้าวายร้ายก็จะไปนอนแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
แล้วเจ้าวายร้ายจะทำอะไร
เจ้าอะไรเบื่อ
เจ้าวายร้ายต้องนอนนะ เบื่อก็ต้องนอนเพื่อพักผ่อนจิตใจ วันนี้ไปแล้วค่ะ บาย กางเกงในโผล่ลูก ตลอด